ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยกับเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ กับเจ๊อ้อยขาดเจ๊อ้อยบ่ได้พี่น้องขาดแล้วคือว่าขาดไปสำนักหนึ่ง ขาดความมั่นใจพี่น้องเนาะครับขาดความเชื่อมั่น ในตัวเล่าพี่น้อง แนวทางของเราก็มาดีตลอดพี่น้องนะครับมาดีตลอดพี่น้องมาหลุดรัฐบาลไทยแต่ลาวพัฒนาบ่น้อยหน้าผู้ใดคือกันสำหรับเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง แนวทางเจ๊อ้อยสิเป็นจังไดพี่น้องนะครับแนวทางสิเป็นจังไดกาให้พี่ให้น้องอ่าพิจารณาเบิ่งอีกสักครั้งหนึ่ง พิจารณาติดตามเล่าอีกสักหน่อยหนึ่ง เนาะแนวทางของเจ๊อ้อย สิไปในรูปแบบใดสิมาในรูปแบบใดเข้าหรือหลุดสิรู้กันหนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ด รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยสิฟันโตใดให้พี่ให้น้อง ไปติดตามกันพี่น้องนะครับไปใส่วันที่กันก่อนพี่น้องนะครับเนาะ รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องวันที่ วันที่หนึ่งพี่น้องนะครับ วันที่หนึ่งตุลาคม สองห้า หก เจ็ดพี่น้องหนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยกับเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยเนาะ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยกับเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ แนวทางเพิ่นกับบ่ธรรมดาพี่น้องไว้ใจเพิ่นได้เด้อ มั่นใจในตัวเพิ่นเลยพี่น้องแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องมั่นใจเด้อ พี่น้องบ่ต้องตกใจพี่น้องนะครับ แนวทางหกสำนักพ่อใจดีนะครับบ่ต้องตกใจพี่น้องนะครับเนาะ แนวทาง มั่นใจแน่นอนพี่น้องนะครับ ถ้ารอเบิ่งความมั่นใจพี่น้อง มือแรงลาวพัฒนาอาจารย์ได้สิเข้า อาจารย์ได้สิหลุดพี่น้อง ความมั่นใจพี่น้องความมั่นใจสูตรเพิ่นเนาะ จะไปวัดกันลาวพัฒนาขึ้นนี่แหละพี่น้อง นะครับเนาะ มาเบิ่งแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องแนวทางของเจ๊อ้อย เพิ่นวิ่งหยังเพิ่นลูดหยัง แนวทางของเพิ่น โตใดพี่น้องเดี๋ยวมือสุดท้ายพ่อใจดีสิฟัน สิขออนุญาตแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ ฟันหนึ่งตัวจับคู่หนึ่งตัวพี่น้องเตรียมตัวไว้พี่น้องนะครับ วิ่งลูดพี่น้อง วิ่ง บนล่าง วิ่งบนล่างเด้อ นะครับ วิ่งบนล่างอะไรสำหรับเจ๊อ้อยเนาะ นะครับเจ๊อ้อยวิ่ง ศูนย์ วิ่งศูนย์กับเก้าเด้อพี่น้องวิ่งศูนย์กับเก้าแนวทางเพิ่น นะครับ สูตรไผสูตรมั่น นะครับ ผู้ใดก็ว่าผู้ใดพี่น้องสูตรไผสูตรมั่นวิ่งศูนย์กับเก้าเด้อของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับของเจ๊อ้อยวิ่งศูนย์กับเก้าพี่น้องนะครับ วิธีการจับคู่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมาพิจารณากันเนาะ จับคู่แนวทางเพิ่นเป็นแนวใด มั่นคง ถืกตาถืกใจพี่น้องบ่นะครับเนาะถ้าถืกตาถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊อ้อยได้หลายพี่น้องนะครับเคยติดตามเพิ่นมา เคยเป็นสมาชิก เอฟ ซี เพิ่นแล้วก็ติดตามเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นติดตามเพิ่นพี่น้องมั่นใจในตัวเพิ่นก็ติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเพิ่น ถืกตาถืกใจบ่พี่น้องมาเบิ่งวิธีการจับคู่ของเจ๊อ้อยว่าเพิ่นจับคู่หยังพี่น้องนะครับ ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์ เก้า นะครับ ชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สองเนาะ เก้า สาม เก้าห้า เก้าเจ็ดพี่น้อง เก้าแปดนี่คือแนวทางของ เจ๊อ้อยพี่น้องพี่น้องมักกะจัดพี่น้องขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้เด้อนะครับแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับให้พี่น้องจำไว้ แนวทางมีเข้าและมีหลุดพี่น้องนะครับ สำหรับตัวฟันตัวรูด ผู้ใดมักเม็ดเดียวทุนหน่อยพี่น้อง นะครับเดี๋ยวพ่อใจดีสิขอจากสำนักต่างๆฟันให้ โค้งสุดท้าย วันสุดท้าย วันที่หนึ่งตุลาพี่น้องยามมื้อเช้าพ่อใจดีสิเอา มาฟันให้พี่น้องเบิดทุกสำนักทุกอาจารย์ให้เพิ่นเอาเน้นเน้นแน่นแน่นหนักหนัก ให้พี่น้องฟันเอา เพื่อเพื่อสิขอสามตัวแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ให้พี่ให้น้องพร้อมนะครับ เพื่อเพื่อสิให้สามตัวขอเพิ่นสามตัวให้เพิ่นฟันมาให้คนละตัวพี่น้องเกิดมันเป็นโศก เกิดมันปังขึ้นมาพี่น้องนะครับ อันนี้พ่อใจดีสิลองขอเพิ่น นะครับจากซีปู ขอเพิ่นให้เพิ่นเอามาคนละ สามตัวหนึ่งหางฟันธงสองตัวหนึ่งหางพี่น้องนะครับ กับเจ๊อ้อยพร้อมให้เพิ่นฟันให้พี่น้องนะครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องได้ชื่นใจกันได้เงินออกพรรษากันพี่น้องนะครับ ได้เงินกลับบ้านกลับซองเที่ยวออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องครับวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยกับเจ๊อ้อยพี่น้อง วิ่งบนล่างศูนย์กับเก้าพี่น้อง จับคู่กับศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าพี่น้องนะครับ เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ดและกับเก้า แปดพี่น้องนะครับเลข ถึกตาถึกใจบ่พี่น้องแต่ถึกตาถึกใจกันพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆพี่น้องนะครับให้กำลังใจกันพี่น้อง แคปหน้าจอแล้วเลยพี่น้องก็อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมเด็ดขาดพี่น้อง นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามหลายๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำหรับพี่น้องสำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ